สวัสดีค่ะ ทุกคนเมโลดี้เองนะคะ วันนี้มีข่าวบันเทิงแซ่บแซ่บมาอัปเดตให้ฟังกันอีกแล้วค่ะ ล่าสุดซีแนม AF หรือซีแนมสุนทรได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวในอดีต ที่เคยฟ้องร้องกับดิว อริสรา เกี่ยวกับเรื่องลงทุนร้านทำเล็บที่ไม่เป็นไปตามสัญญา จนทำให้ซีแนมและหุ้นส่วนคนอื่นๆสูญเงินไปกว่าล้านบาทเลยทีเดียว งานนี้ซีแนมออกมาโพสต์ตัดพ้อว่าทำไมตอนนั้นไม่มีใครเชื่อเธอเลย แถมยังโดนคนทั้งประเทศรุมด่าจนชีวิตแย่มากๆ พร้อมกับแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ดาราสาวโกงเงินท่านหนึ่ง เท่านั้นยังไม่พอซีแนมยังบอกอีกว่าวันนี้คือวันที่รอคอย เพราะตอนนั้นเธอโดนด่าจนงานในวงการบันเทิงหายหมด ชีวิตต้องอมทุกข์ทรมานจนถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้า และตอนนี้ขออโหสิกรรมให้กับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ซีแนมยังฝากทิ้งท้ายว่า ตอนนี้ไลฟ์ร้องเพลงคุยกับแฟนๆใน TikTok ทุก 21 นาฬิกา ใครอยากฟังเพลงเพราะๆหรือให้กำลังใจซีแนมก็ไปเจอกันได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีข่าวอุ๊ย หยาดทิพย์ลั่นแรงกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ฉันผู้ที่เคยโดนเล่นงานเช่นกัน เอาเป็นว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไง และดราม่าจะแซ่บขนาดไหน อย่าลืมติดตามเมโลดี้กันต่อนะคะ